สวัสดีค่ะ ก็จะมาชมฝรั่งเฟิ่งหงมี่นะคะนี่ค่ะ กิ่งเขาค่อนข้างที่จะนี่นะคะ ดก อันนี้เด็ดนะคะ ทิ้ง นี่นะคะ ก็จะให้เหลือเนี่ยค่ะ จากสองเหลือหนึ่งแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วลูกก็จะค่อนข้างที่จะใหญ่นะ นี่ค่ะ เห็นไหมกิ่งนี้เนี่ยค่ะแป๊บเดียวก็มีดอกแล้วนะคะ เนี่ยอย่างนี้พอออกลูกมาปุ๊บก็เลือกนะคะ ว่าเอาลูกไหน เนี่ยค่ะ เห็นไหมพอแตกกิ่งใหม่อะค่ะเขาก็จะแตกดอกใหม่เลยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ ดู เฟิ่งหงมี่ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ดูนะ ดูดิ นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ทั้งต้นเลยนะคะนะคะ นะคะ ก็จะติดลูกดก หมดเลยนะคะสำหรับเฟิ่งหงมี่นะคะ ใครที่อยากได้ไปปลูกนะคะ ก็จะ ดกแบบนี้ค่ะ ปลูกไม่นานก็จะได้ลูกทานแล้วนะคะสำหรับฝรั่งเฟิ่งหงมี่นะคะ มาดู นี่นะคะขั่ว โทษที ลวก นะคะ นี่ค่ะ นะคะ เนื้อของไส้ในฝรั่งเฟิ่งหงมี่นะคะ อันนี้เป็นลูกเล็กนะ เพราะว่านี้เด็ดลูกช้านะคะ เพื่อนๆถ้ามีลูกเร็วก็เด็ดเร็วนะ พอดีนุ้ยว่านี่ลืมนะคะ นี่ค่ะ เม็ดนี่สามารถนำไปเพาะได้นะคะ นี่ค่ะ เนื้อข้างในนะคะ อันนี้ไม่ได้ห่อนะลืม ลูกนี้นะคะ ไม่ได้ห่อ นี่ค่ะ นี่นะคะ ไม่ได้ห่อจริงๆ ลืมนะคะ อันนี้ นี่ค่ะ สีของไส้ในฝรั่งเฟิ่งหงมี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ต้นพันธุ์ก็สอบถามในที่ทางไลน์นะคะ N U Y Z I K A เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง หนึ่ง แปด หก ศูนย์ นะคะ N U Y Z I K A เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง หนึ่ง แปด หก ศูนย์ ค่ะ นะคะ นี่นะคะ เนื้อ นะคะ เนื้อของเขานะคะ นี่นุ่มแล้วนะคะ เนื้อตรงข้างในเนี่ยจะหวานฉ่ำอร่อยนะคะ ข้างนอกเนี่ยก็ตรงเขียวๆนี่จะมีความกรอบนะคะ นะคะ เมล็ดอะค่ะ ถ้าใครอยากไปเพาะเนี่ย สามารถเพาะได้เลยนะคะ นะคะ ถามว่าขึ้นไหม ขึ้นปกตินะคะ อ่า ถ้าเพาะเมล็ดคุณก็จะมีสิทธิ์ที่ได้ต้นด่าง หรือว่า ต้นที่สายพันธุ์แตกต่างจากต้นแม่นะคะ หรือดีกว่าต้นแม่ก็ได้นะคะ หวานอร่อยมากนะคะ ฝรั่งเฟิ่งหงมี่ ถ้าใครสนใจ อยากจะปลูกนะคะ เอ่อ ให้ผลผลิตจริงๆเนี่ย ไม่เกินหกเดือนก็ได้ผลผลิตแล้วนะคะ หรือเขาออกดอกอย่างเงี้ย บาง บางต้นก็ติดดอกไปเลยนะคะ ถ้าใครได้ต้นที่ติดดอกหรือออกลูกเนี่ย ก็ถ้าได้ไปก็เอ่อเด็ดทิ้งนะคะ อย่าเพิ่งเอาไว้ เพราะว่าเขาเนี่ย จะไปเลี้ยงผลหมด จะไม่มาเลี้ยงต้นนะคะ เพราะฉะนั้นรอบแรกในการปลูกแนะนำให้เด็ดทิ้ง เพราะว่าอีกสักพักหนึ่งคุณจะได้ลูกที่สวยนะคะ นะคะ เนี่ยเห็นไหม ทุกกิ่งที่ออกใหม่อะค่ะ เขาก็จะออกแบบเนี้ย แล้วคุณก็เลือกลูกสักหนึ่งลูกนะคะ แต่ว่าแนะนำว่า ให้เลือกลูกไวๆ ถ้าลูกช้า เติบโต อ่า ลูกนี้เติบโตก็จะช้านะคะ ก็จะได้ลูกที่เล็กนะ เหมือน เหมือนลูกนี้นะ กว่าที่นุ้ยจะเอาเด็ดลูกออกนะคะ นานนะ ลืมนะคะ พอดีเขาติดอยู่ตรงพุ่มนะคะ นะคะ อันนี้ก็ยังไม่ได้ห่อนะนะคะ แทบทุก นะคะ ทุกต้นไม่ได้ห่อหมดเลยนะคะ ทั้งต้นเลย นะคะ ออกดกออกดีมากค่ะ ฝรั่งเฟิ่งหงมี่นะคะ เอาไปปลูกแล้วไม่เสียใจแน่นอนนะคะสำหรับใครที่ นะคะ จะปลูกต้นฝรั่งที่ออกผลดกออกผลไวตัวนี้ แนะนำจริงๆค่ะ ไส้แดงด้วย หวานฉ่ำอร่อยปลูกไม่นานก็ติดแล้วนะคะ ของนี้เป็นไซส์ใหญ่นะ เป็นไซส์เอาไปก็ติดลูกนะคะ ไม่ใช่ไซส์เอาไปเล็กๆต้องไปเลี้ยงต่ออีกนานนะ ใครสนใจก็อย่าลืมนะคะ สอบถามในที่ทาง ไลน์นะคะ N U Y Z I K A เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง หนึ่ง แปด หก ศูนย์ นะคะ นี่นะคะ ใครสนใจก็ สอบถามเข้ามาได้ค่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ